คลิปนี้นะผมอยู่กับ Samsung Galaxy A ห้าสิบหก ผมเป็น A Series รุ่นใหม่ผมที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะ ใครอยากสั่งซื้อนะดูคลิปนี้ดีๆนะ บอกได้เลยว่าช่องเราเนี่ยผมที่มารีวิวให้กับทุกคนเนี่ยเรามีอะไรดีๆมาบอกให้กับทุกคนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ ฟีเจอร์ใหม่ๆตัว เอ ห้าสิบหก เนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าเราจะซื้อไปใช้เนี่ยมันจะคุ้มไหมหรือใครที่ลังเลตัวซีรีส์ A มาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าจะซื้อกันสักทีไม่ซื้อสักทีอะไรเงี้ย ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ทำให้คนตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผม เรื่องของหน้าตาเปลี่ยนไปแน่นอน เรื่องของฟีเจอร์ใหม่ๆ มีมาเพิ่มแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันทีละเรื่องดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องแรกนะที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูก่อนคือเรื่องของดีไซน์ของมันเลยนะผม Galaxy A ห้าสิบหก ตัวนี้มีความเปลี่ยนแปลงจาก Galaxy A ห้าสิบห้า แน่นอน เรื่องแรกที่อยากจะให้ทุกคนได้สังเกตหรือว่าให้ทุกคนดูนะครับผมก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของหน้าตานะครับผมที่เปลี่ยนแปลงไปจาก เอ ห้าสิบห้า เลย พูดอย่างนี้เลยว่าเปลี่ยนไปเลยนะครับผมก็เรื่องของกล้องนะผมที่เขาวางตำแหน่งตัวนี้เนี่ยถ้าถ้าเปิดภาพให้ดูนะว่า เอ ห้าสิบห้า หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะผม แล้ว เอ ห้าสิบหก เนี่ยเขาจะได้เปลี่ยนดีไซน์กล้องตัวนี้ไปเนาะแล้วก็ body ต่างๆเนี่ยจริงๆยังมีความคล้ายกันอยู่นะและยังมี Key Island อยู่นะครับผมซึ่ง Key Island ตัวนี้ก็ดูแตกต่างจากตัวของ เอ ห้าสิบห้า อยู่นะ มันจะมีความ curve ขึ้นมาแตกต่างกันดีไซน์จะแตกต่างกัน แต่ว่ายังมี Key Island เหมือนกันอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราจะได้หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็จอเป็น Super AMOLED นะครับผม ความละเอียดอยู่ที่ สองพันสามร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ จอเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เนาะ แล้วก็ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ความ body ต่างๆที่ผมได้เห็นนะคือผมชอบเลยผมสวยนะ แล้วก็ตัวของการวางกล้องต่างๆเนี่ยจริงๆ ถ้าสำหรับผมเลยนะ ตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวดีไซน์ของการวางแบบ เอ ห้าสิบห้า มากกว่า แต่ว่าพอมาดีไซน์แบบนี้มีรูปแบบที่ดูแบบเออดูเก๋ดีที่มันอยู่บนโทรศัพท์แบบนี้เนาะกับ body ตัวนี้มันก็ทำออกมาได้ดูดีมากๆเลยนะครับราคาเปิดตัวในประเทศไทยนะผมเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผมราคาตามนี้ A Series เนี่ยหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนระดับกลางนะผมที่มีประสิทธิภาพครอบคลุมทุกด้านเนาะไม่ว่าจะเป็น performance ต่างๆ กล้องถ่ายภาพนะผมความบันเทิง การเล่นเกมอะไรเงี้ยมันสามารถครอบคลุมได้เลยในราคาหมื่นต้นๆอะไรเงี้ยแล้วในวันนี้นะผมสิ่งที่มันอัปเดตจากตัว เอ ห้าสิบห้า มาเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เรื่องแรกนะที่อยากจะพูดถึงก่อนคือเรื่องของการถ่ายภาพเนาะหรือว่าการถ่ายวิดีโอ ซึ่งเรื่องนี้นะเป็นอีกเรื่องนึงนะที่เป็นจุดเด่นของตัว A Series เลยนะผมไม่ว่าจะเป็น เอ ห้า ที่ผ่านมาที่เราเคยรีวิวกัน ก็เรื่องนี้ก็มีจุดเด่นในการถ่ายตัวของวิดีโอ โฟร์ เค ได้ชัดขึ้น แล้วก็ถ่ายภาพได้คมชัด หรือว่าการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ที่เราสามารถแคปภาพแล้วมันยังคมชัดเนี่ยตัวนี้ก็ยังมีอยู่นะผมแล้วก็ยังมีอะไรเสริมเพิ่มเติมมาอีกเยอะแยะมากมายเลย เรื่องของวิดีโอของตัวนี้เนาะที่เป็นจุดเด่นสุดๆเลยเนี่ยการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ผมสามารถรองรับทุกเลนส์ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังหรือกล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ได้หมดเลยนะครับแล้วกล้องหน้าเนี่ยรองรับ เอช ดี อาร์ Selfie Video โฟร์ เค นะครับผมพร้อมเทคโนโลยี ไอ ดี ซี จี Sensor ที่สามารถช่วยปรับความสว่างของภาพอัตโนมัติในทุกภาพแสงนะครับ และความละเอียดของกล้องต่างๆนะครับผมเราจะได้กล้องหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อม โอ ไอ เอส กันสั่นนะครับ Ultra Wide อยู่ที่ สิบสอง ล้าน Macro อยู่ที่ ห้า ล้าน แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล วิดีโอ เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ในรุ่น A ห้าหก ห้า จี ตอนนี้ก็มีซูม Optical ด้วยนะครับเอาจริงๆ เรื่องฟีเจอร์ต่างๆนะครับผม แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยทำออกมาได้ดีมากกว่าเดิมเยอะพอสมควรเลยนะ ถ่ายได้คมชัดมากกว่าเดิม จากจากที่ เอ ห้าสิบห้า ที่ถ่ายคมชัดอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถ่ายคมชัดได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม แล้วก็เรื่องของการปรับแสงต่างๆเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น การเรื่องของโฟกัสต่างๆ การสลับเลนเปลี่ยนเลนในการถ่ายแหละมันดู smooth มากยิ่งขึ้นนะครับผมในการถ่ายและที่สำคัญเรื่องของการปรับแสงนะครับผมในการที่เวลาเราถ่ายย้อนแสงต่างๆ เราถ่ายวิดีโอต่างๆ หรือว่าถ่ายรูปต่างๆเนี่ยแล้วมันย้อนแสงมันสามารถปรับมันเกลี่ยให้มันดูดีขึ้นมาได้เลยนะ แล้วเรื่องที่สำคัญถ้าเราพูดถึงกล้องหน้าตัวนี้นะผมมีอัปเดตอันนึงที่รู้สึกว่าหลายคนน่าจะชอบ แล้วก็ทำให้คนตัดสินใจซื้อได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมเนื่องจาก เอ ห้าสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยการถ่ายภาพกล้องหน้าเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องของการที่มันซีดนะผมหรือว่าหน้าเราเนี่ยเหมือนคนป่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมทำออกมาได้ดีแล้ว ปรับกล้องหน้าให้ดูสวยขึ้นมากแล้ว ผมขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะ เพราะผมลองถ่ายหลายแบบมากๆ พร้อมกับกล้องที่มันมีการปรับแสง การจูนแสงให้เราได้ดีอะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกได้เลยว่าอัปเดตมาจากสิ่งที่เคยเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วก็มาเจอกับตัวนี้ก็ทำได้ดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ต่อมานะผมนอกจากเรื่องของการที่เป็นจุดเด่นของตัวของ เอ ห้าสิบหก ตัวนี้ที่เน้นเรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอที่สวยงามแล้วเนี่ย เรื่องที่น่าสนใจหรือว่าเรื่องที่ทำให้คนจะตัดสินใจได้ซื้อได้ง่ายนะ ก็คือเรื่องที่เขาเนี่ยมี เอ ไอ มาในตัวนี้นะผม แล้ว เอ ไอ แต่ละตัวเนี่ยบอกเลยว่าเป็น เอ ไอ ที่สามารถทำให้ทุกคนใช้เครื่องตัวนี้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแน่นอน แล้วทำให้ทุกคนอ่ะมีโอกาสได้ใช้บางทีเป็น เอ ไอ ตัวท็อปๆที่อยู่ในตัวของ Flagship หรือว่า S Series อ่ะแต่ว่าในตัวนี้นะผมเราได้ใช้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่าการถ่ายภาพต่างๆของเรานะผมการทำงานบางจุดของเราเนี่ยจะง่ายมากยิ่งขึ้นแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะผมว่าถ้าใครที่เป็นสายครีเอเตอร์หรือว่าใครที่เป็นสายที่ชอบถ่ายรูป ใครที่เป็นสายชอบถ่ายวิดีโอ ใครที่เป็นสายที่จะแบบชอบอัปเดตอะไรในชีวิตประจำวัน แล้วอยากให้มันง่ายมากที่สุดอะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามี เอ ไอ อะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างแรกเนี่ยฟีเจอร์ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วก็คือ Circle to Search นะผม ตัวนี้ก็มีให้ใช้นะที่เราสามารถวงทุกอย่างนะผมค้นหาทุกอย่างที่มันอยู่บนจอของเราเนี่ยได้หมดเลยว่าเราจะหาอะไรคิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะผมในฟีเจอร์นี้นะต่อมาน่าจะเหมาะกับคนที่เป็นสายที่เป็นครีเอเตอร์หรือว่าเป็นคนที่ทำคลิปลงโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมาะมากๆ เพราะว่าเขามี เอ ไอ Auto Trim นะผมหรือว่าการตัดแบบอัตโนมัติโดยการใช้ เอ ไอ นะที่เราสามารถเลือกคลิปต่างๆนะผมบนโทรศัพท์ของเราที่สมมติว่าเราไปถ่าย vlog มา เราไปถ่ายการทำอาหารของเรามา แล้วเราอยากจะมาตัดต่อโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่เลือกคลิปนะผมแล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยตัดคลิปให้เราเลย ซึ่งมันสามารถทำได้ โดยเรานะผมสามารถเลือกคลิปของเราแต่ละคลิปว่าเราจะเอาคลิปไหนบ้างนะผมเรียงลำดับไป แล้วให้ เอ ไอ เนี่ยประมวลผล สิบ นาที เราจะได้คลิปที่ตัดต่อเสร็จเรียบร้อยโดย เอ ไอ แล้วก็ใส่เพลงอะไรได้ไปเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะอาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ทุกคนไปลองเล่นกันบ่อยๆนะผมแล้วก็ไปลองทดสอบดูนะว่าถูกใจกันบ้างหรือเปล่า แล้วก็เลือกเพลงใส่ไปยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยก็ จริงๆอ่ะมันลดเวลาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการเลือก เอ ไอ มันเลือกซีนอ่ะมันเลือกซีนได้ดีอยู่นะนอกจากการ Circle to Search เสร็จแล้วนะผมการตัดวิดีโอให้เราได้แล้วเนี่ย เอ ไอ ตัวหนึ่งนะผมที่เหมาะกับสายชอบถ่ายรูปมากๆเลยนะคือตัว เอ ไอ ที่เกี่ยวกับรูปภาพนะซึ่งมีเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวจะไล่ไปทีละเรื่องนะครับ เอ ไอ ที่มีนะผมที่สามารถทำได้ก็คือ เอ ไอ ที่สามารถลบเงาลบแสงสะท้อนลบแสง flare จากเลนส์นะผมปรับแสงสีสันนะผมแล้วก็ปรับเบลอพื้นหลังหรือว่าลบวัตถุเนี่ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่สามารถทำได้บน เอ ห้าหก เหมือนกันนะซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมชอบอ่ะถ้าเลือก เอ ไอ ตัวนี้จุดหนึ่งนะที่ผมเอามาพูดถึงคือการลบ flare หรือว่าลบแสงที่มันแบบว่าบางทีเราถ่ายรูปมาแล้วมันติด flare มากๆเลยเดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูด้วยนะบางทีผมถ่ายท้องฟ้าแบบนี้แล้วมันมีต้นไม้สวยมากๆแล้วผมเนี่ยถ่าย พอดีเลยพระอาทิตย์มันอยู่ตรงนั้นพอดีเลยแล้วมันมีแสง flare นะเราสามารถใช้ เอ ไอ อ่ะแล้วมันก็สามารถลบแสง flare ให้กับเราได้เลยมันก็ทำให้ภาพที่เราถ่ายมาหรือว่าบางภาพที่เรารู้สึกว่ามันสวยมากๆแต่ว่าแสงตรงนี้มันไม่สวยก็แก้ได้ทำให้เป็นภาพที่สวยและสามารถใช้งานได้จริงๆซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกโอ้อันนี้ในตัวเครื่องที่แบบหลักหมื่นราคากลางๆแบบเนี้ยก็สามารถทำได้แล้วเหรอก็ถือว่าโอเคนะถือว่าแบบดีเลยอะนอกจาก เอ ไอ เหล่านี้เนี่ยมันยังมี เอ ไอ ที่มันเป็น Assistant ให้กับเราอีกนะครับผมอย่างตัว เอ ไอ Select นะผมที่สามารถเลือกข้อความและข้อมูลบนจอได้อัตโนมัตินะหรือว่า Read Aloud นะผมที่สามารถอ่านออกเสียงข้อความบนจอให้กับเราได้ซึ่งเป็นตัวนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่เลยนะครับอันนี้อัปเดตเรื่องของฟีเจอร์ใหม่ผมหน้าตาใหม่ของเขานะแล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอของเขาเพิ่มเติมมาแล้วก็ เอ ไอ ที่เขาใส่เข้ามาเขาทำไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่านะผมว่าสเปคของตัว เอ ห้าหก ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะผมแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยที่เขาเป็นตัวชูโรงเหมือนกันผมที่นอกเหนือจากความ ถ่ายภาพสวยถ่ายวิดีโอสวย โฟร์ เค นะผมเน้นความประสิทธิภาพเหล่านั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยของตัวนี้นะเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะผมซึ่งเป็นรุ่นกลางที่จัดเรื่องราวมาเต็มๆมากๆมันเหมาะมากสำหรับใครที่อยากใช้ระยะยาวมันเหมาะมากสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าซื้อโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งที่มันคุ้มจริงๆนะผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราได้สเปคอะไรมาบ้างแล้วมันมีความปลอดภัยอะไรบ้างถ้าซื้อไปเนี่ยเราจะอุ่นใจเรื่องอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะผมเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้นะผมเราจะได้ Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ มานะครับผมแล้วก็มีแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะแล้วก็สามารถ fast charge ได้ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะตัวนี้การเปรียบเทียบการระบายความร้อนนะผมลดอุณหภูมิได้ดีกว่ารุ่นก่อนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มาตรฐานป้องกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะสามารถกันน้ำลึก หนึ่ง เมตรสูงสุด สามสิบ นาทีนะระบบปฏิบัติการและการอัปเดตนะรองรับการอัปเดตระบบปฏิบัติการนะผมสูงสุดถึง หก รุ่นแล้วก็อัปเดตรักษาความปลอดภัยต่อเนื่อง หก ปีเลยนะครับมาถึงเรื่องของความปลอดภัยขั้นสูงตัวนี้ในมี Knox Vault นะครับผมที่ป้องกันการโจมตีระดับฮาร์ดแวร์นะเช่นการโจมตีด้วยแรงดันไฟฟ้าอุณหภูมิเลเซอร์หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และรองรับการยืนยันตัวตนด้วย PIN Pattern Samsung Pay นะครับผมแล้วก็ Samsung Authentication Key นะครับผมมี Auto Blocker นะครับผม Thief Protection นะครับผมเป็นตัวใหม่เลยนะ ที่มันมีฟีเจอร์ป้องกันการตอบสนองเมื่อเครื่องถูกขโมยหรือปล้นไปนะครับ เราสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวและสถานะการเชื่อมต่อข้อมูลได้นะครับ สามารถสั่งล็อกหน้าจอระยะไกลอัตโนมัติได้นะ หรือว่าบังคับใช้รหัสยืนยันตัวตนแบบ Biometric นะครับผมบอกเลยว่าครอบคลุมทุกจุดจริงๆนะผมไม่ว่าจะเป็นจุดของความใช้งานที่ดีนะดีไซน์เครื่องที่สวย การถ่ายภาพที่สวย การถ่ายวิดีโอที่ดีนะ ประสิทธิภาพชิปต่างๆที่ทำออกมาได้ดีนะ ถือว่าเป็นเครื่องที่ราคาออกมาได้น่ารักนะผม แล้วก็เป็นรุ่นซีรีส์ A นะผมที่ทำออกมาได้ครบจริงๆนะ ใครที่สนใจใครที่อยากได้ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมตอนนี้มีโปรโมชั่นที่เราขึ้นให้กับทุกคนได้ดูเลย หรือว่าใครอยากทราบอะไรเพิ่มเติมนะสามารถสอบถามเราได้เลยนะครับผม ใครที่อยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติม ใครอยากรู้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติม สามารถสอบถามกันมาได้ตลอดเลยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เราอาจจะมา intro ให้กับทุกคนได้เห็นก่อนว่าหน้าตาของ Galaxy A ห้าหก เนี่ยเครื่องจริงเป็นยังไงบ้างสวยแค่ไหนนะครับผม หน้าตาดีแค่ไหนนะครับผมแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้านะผมใครที่อยากสนใจใครที่อยากรู้จัก Galaxy A ห้าหก นี้เพิ่มเติมขึ้นมากขึ้นนะสามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะผมเพราะว่าเราจะมีคลิปถัดไปเนี่ยที่เราจะมาแนะนำการใช้ทุกอย่างบน Galaxy A ห้าหก ตัวนี้นะผมไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ตัวใหม่นะผมการถ่ายวิดีโอถ่ายแบบไหนได้บ้างนะผมการใช้งาน เอ ไอ ตัวอื่นนะผมที่ไม่ใช่การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเนี่ยมันมีอะไรอีกบ้างเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรู้จักมันมากขึ้นนะผมเพื่อมันจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้กับทุกคนหรือว่าใครที่ซื้อมาแล้วเนี่ยอยากรู้ว่ามันใช้ยังไงที่มันจะคุ้มมากๆจริงๆก็จะได้รู้จักทุกฟีเจอร์ที่จะใช้ยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จัก Galaxy A ห้าหก นี้เพิ่มเติมแน่นอนนะครับผมยังไงฝากติดตามกันด้วยนะผมแล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก่อนที่คลิปหน้าจะลงเนี่ยเผื่อเราไปใส่ในคลิปนั้นได้อีกเนี่ยก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะผมหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมและนี่คือทั้งหมดจาก dkland ครับ